สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมก็ได้รับการซ่อมลูกค้านะคะ เป็นเปลี่ยนแบต iPhone XS นั่นเองนะคะ ตอนนี้คือสุขภาพแบตของลูกค้าเหลือ 78% ก็คือการใช้งานของแบตเตอรี่ลดลงนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบตให้ลูกค้ากันนะ เดี๋ยวมาดูสุขภาพแบตเตอรี่ลูกค้านะคะ แบตเตอรี่ลูกค้าเหลือที่ 78% นะคะ ลูกค้าขอเปลี่ยนแบตนะ ไปแกะกันเลยค่ะ เราก็หมุนน็อตออกนะคะที่ตูดของ iPhone นั่นเองนะคะ แล้วก็แกะจอค่ะ แกะจอลูกค้าขึ้นนะคะ แกะยากนิดนึงนะ ขออนุญาตไปแกะจอแป๊บนึง มันแน่น ประเด็นคือเครื่องลูกค้ายังไม่เคยแกะมานะคะ มันก็จะแน่นนิดนึงนะ นี่ก็จะเปิดยากนิดนึง เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนแบตก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็แค่ขันน็อตขั้วแบตออกนะคะ ไม่ต้องแกะแพจอนะคะ เปลี่ยนแค่แพแบตเตอรี่นั่นเอง ไปทำกันเลย อันนี้เราก็แกะแบตเดิมออกมาแล้วนะคะ เหลือแค่เอาแบตใหม่ประกอบลงนะ เดี๋ยวไปประกอบแบตใหม่กันจ้า ใส่แบตเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมา test ชาร์จกัน แต่ยังไม่ได้ประกอบจอลงไปนะคะ เดี๋ยว test ชาร์จแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อน เรียบร้อยนะคะ test ชาร์จให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ยึดแบตไว้จ้ะพี่น้อง ลูกค้าก็มาถ่าอยู่หน้าร้านได้นี่อุ่นอัวอีหลีลูกค้าเนี่ย วันนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปประกอบให้ลูกค้าก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจโทรศัพท์หรือว่าซ่อมโทรศัพท์ติดฟิล์ม ทักแชทปรึกษาร้านอ๋อมแอ๋มได้เด้อไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
Oh, this is not easy. Wanna share my love out loud. Let everyone know.